สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่ความเคลื่อนไหวนะฮะในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับ ที่ประเทศกัมพูชานะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ซึ่งก็ มี ประเด็นร้อนข่าวใหญ่นะครับที่แฟนบอลไทยแล้วก็แฟนบอลอาเซียนเนี่ย ให้ความสนใจในตอนนี้ก็คือว่า ฟุตบอลรายการนี้เดินทางเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ซึ่งก็มีข่าวใหญ่คือทาง เวียดนามครับ มีข่าวว่าอาจจะโดน ปรับแพ้ตกรอบนะครับด้วยเงื่อนไขของสถานการณ์โควิด ตัวผู้เล่นไม่ครบนะฮะซึ่งถ้าหากไม่ครบเนี่ยก็อาจจะต้องโดนปรับตกรอบนะครับ ก็ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ น้องเอิ้นอินทัศน์นะครับ ผู้สื่อข่าว จากช่องสถานีไทย PBS นะฮะผู้สื่อข่าวกีฬาพิธีกร ข่าวกีฬานะครับ ที่ได้ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวทีมชาติไทย ชุด U23 ปีนะครับหรือทีมชาติไทยในรุ่นแบกอายุเนี่ยที่ใช้นักเตะ U19 ไปแข่งขันเนี่ยถึงขอบสนามประเทศกัมพูชานะฮะก็ได้มีการพูดคุยอัปเดตข้อมูลกันถึงเรื่องของทีมชาติเวียดนามนะครับอันนี้ผมอัปเดตล่าสุดเลยแล้วครับก็ ของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะก็ณตอนนี้เวียดนามยังไม่มีการถอนทีม ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะยืนยันอีกครั้งยังไม่มีการถอนทีมใดๆทั้งสิ้นนะครับ จากข่าวที่ออกมา ก็ตามนะฮะซึ่งก็ทางเวียดนามเนี่ยก็มีแผนการ รับมือกับสถานการณ์นี้นะครับโดย มีข่าวว่าทางเวียดนามเนี่ยได้มีการ เรียกนักเตะนะครับ จากประเทศเวียดนามเนี่ยบินมาสมทบเพิ่มเติมนะครับ ก็ตามเงื่อนไขเนี่ยก็ต้อง ให้นักเตะเนี่ยมีครบ 13 คนถึงจะ ลงทำการแข่งขันได้ต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์โควิดที่ นักเตะเวียดนามมีข่าวออกมาว่าหลังจบเกมชนะทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่ม C นะครับที่ชนะไทย 1-0 เนี่ยมีนักเตะเวียดนามติด เชื้อโควิดนะครับ ผลเป็น บวกเนี่ย 5 คนด้วยกันนะครับก็ทำให้ตอนนี้เวียดนามมีนักเตะลงฝึกซ้อม 11 คน นะฮะ 11 คนเนี่ยก็ทำให้เวียดนามเนี่ย ไม่พอนะครับ คือถ้าจะพอเนี่ยต้อง 13 คนเป็นอย่างน้อยนะฮะถึงจะมีโอกาสลงแข่งขันต่อนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเวียดนามตอนนี้มาสมทบแล้ว 4 คนนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะนะฮะอาจจะเรียก นักเตะมาเพิ่มอีก 6 คน เป็น 10 คนตามเงื่อนไขของ AFF ที่สามารถ เรียกรายชื่อมาเพิ่มเติมได้นะครับในรายการนี้นะครับ นี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเวียดนามยังไม่มีการถอนทีมนะฮะซึ่งก็ต้อง อัปเดต ความเคลื่อนไหวเนี่ย วันต่อวันเลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเวียดนามจะมีแผนอย่างไร เบื้องต้นก็จะมีการเรียกนักเตะเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าเป็นใน มุมนี้ก็เชื่อว่าเวียดนามจะมีนักเตะที่เพียงพอนะครับทำการแข่งขันต่อในรายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับ ในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะฮะที่ประเทศกัมพูชาโดยพวกเขาเนี่ยจะพบกับติมอร์เลสเตนะครับ ส่วนทีมชาติไทยของเราครับก็ รอบรองนะฮะเราเข้ามาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มนะครับเวียดนามเป็นแชมป์กลุ่ม C นะครับเราก็จะไปพบกับทีมชาติสปป.ลาวในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งก็ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า ทั้ง 4 ทีมเนี่ยจะโชว์ฟอร์มกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ให้นักเตะทุกคนเนี่ยสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์พร้อมกันทุกทีมเลยนะครับไม่ว่าจะไทยเวียดนามติมอร์หรือสปป.ลาวก็ตามนะครับก็ให้ก้าวผ่าน สถานการณ์แบบนี้ไปเพื่อ ให้นักเตะทุกคนเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะทำการแข่งขันกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อเกมการแข่งขันที่ดูสนุกและตื่นเต้นนะครับก็ ลุ้นกันครับว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยจะมีโอกาส ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาเจอกันหรือไม่นะครับก็ติดตามกันได้นะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับก็ ขอบคุณนะครับน้องเอิ้นอินทัศน์นะครับจาก ไทย PBS นะฮะผู้สื่อข่าวกีฬาจากไทย PBS มากๆนะครับสำหรับข้อมูลครับก็วันนี้ผมเพจฟุตบอลไทยซายอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะหากมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยเนี่ยรวมถึงรายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับก็จะมาอัปเดตผ่านทางช่องทาง YouTube ฟุตบอลไทยซายอดี้แล้วก็เพจฟุตบอลไทยซายอดี้ก็ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ